สวัสดีค่ะ EP ที่ 2 วันนี้นะคะ ก็เป็น <laughs> เมื่อกี้เราลงการเงิน การงานคนโสดไปนะคะ อันนี้จะทำในหัวข้อคนที่คุณแอบชอบนะคะ เขามีใจตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ Pick a card ทำไมคำพูด delay มันเหมือนดู delay ไงไม่รู้ มาดูกันนะคะว่าก็มีไพ่ให้เลือกจากหน้าการ์ดบ้างนะคะ เปลี่ยนบ้างนะคะ เดี๋ยว นะคะ จะให้คุณเลือกจากไพ่2ใบนี้นะคะทำสมาธินึกถึงคนที่คุณแอบชอบนะคะ ใบแรกนะคะ ขวามือ ใบนี้นะคะ Journey นะคะ The Journey มองเห็นไหม นะคะ Journey Journey นะคะ กองที่1 กองที่2จะเป็น The Child The Child เด็กน้อยนะคะ The Child ความหมายของไพ่ไม่ได้มีผลอะไรในการทำนายนะคะ เลือกตามที่เราชอบหรือจะเลือกจากหมายเลขก็ได้นะคะเรามาดูกันเลยว่า Journey นะคะ คนที่เลือก Journey นะ กองแรก จะเป็นอย่างไร ทำสมาธินะคะ คนที่คุณแอบชอบมาดูก่อนว่าตัวตนเขานะคะ คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เป็นแบบสั้นๆนะคะ เส้นสั้น เขาเป็นคนลักษณะยังไง โอ้โห คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่รักตัวเองเป็นนะ แล้วก็เป็นคนที่รู้คุณค่าตัวเอง เป็นคนแบบอาจจะ ติดแบบ <laughs> ตะหนี่ทีเหนียวนะ ใช้เงินเป็นเขี้ยวอะไรประมาณนี้ได้นะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่แบบ เป็นคนนิ่งๆเฉยๆนะ คุณอาจจะดูเขาแบบไม่ออก คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ผ่านเรื่องราว เพิ่งจบกับใครมาสักคน หรือว่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือมา คุณอาจจะมาถามถึงคนที่เพิ่งจบไปแล้ว หรือคนเก่าได้นะคะ กองนี้ อาจจะเป็นชาว ไม่บอกธาตุราศีละกันนะคะ จะพูดตัวตนของเขาอาจจะเป็นใครก็ได้ เป็นคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์หรือเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะมีความแตกต่างจากคุณนะ คนคนนี้เป็นคนที่กล้าหาญนะ เป็นคนลุยๆ อาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมคนนักเท่าไหร่ เป็นคนหัวดื้อหน่อย แต่ก็ไม่เท่ากับ แต่ก็ไม่ได้ดื้อมาก แต่ก็มีความดื้อรั้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย เขามีความแตกต่างจากคุณมากๆนะ อาจจะเป็นอายุก็ได้ อาจจะเป็นช่วงวัย อาจจะเป็นความคิด อาจจะเป็น mindset เนี่ย นะคะ คนเก่าชัดเจนนะกองนี้คุณอาจจะมาถามถึงคนเก่า คุณอาจจะคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาใจตรงกับคุณไหม ยังคิดอะไรอยู่ เขาก็คิดถึงคุณนะ7เหรียญตอนนี้ขึ้นมานะคะ แต่ถามว่า เขาก็ยัง ต้องบอกตรงๆนะ ตอนนี้เขาก็แค่คิดถึงนะ เขาอาจจะหมด passion กับเราไปแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ Devil มันกลับหัว เขาปล่อยตัวเองเป็นโสดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เขาอาจจะมีคนคุยหรือไม่มีคนคุย แต่ไพ่ออกมาอ่านตามหน้าไพ่นะ เขายังโสดอยู่นะคะ คนที่คุณถามถึง คนที่คุณแอบชอบนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้เนี่ย แต่พอเปิดบอกว่า หมด passion แต่ทำไมมี Two of Cups <laughs> เขากำลังไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครหรือเปล่า โอเค คนคนนี้เขากำลัง ได้รับโอกาสทางด้านการงานนะคะ แล้วก็กำลังจะไปเริ่มต้นปลูกต้นรักกับใครสักคน ก็ได้นะคะ คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขากำลังไปปลูกต้นรักกับใครสักคนหนึ่งที่ เป็นคนที่ คนคนนี้เขาอาจจะชอบ คนฉลาดชอบคนเก่งนะคะ เขาอาจจะไปชอบใครสักคนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือหรือว่า support เขาในเรื่องของการงานหน้าที่การงานได้ หน้าที่การงานการเงิน แล้วเขาคิดว่า ไปอยู่กับคนนี้แล้วรู้สึกว่าเขาอาจ จะช่วยเขาพยุงฐานะหรืออะไรเงี้ยได้นะคะ มี energy ของคนเก่าแรงมากเลยนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่คุณแอบชอบเนี่ย อาจจะยังคิดถึง ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบเนี่ยอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับอะไรมาสิ่งเก่าๆนะคะ เสร็จแล้วเขาก็อาจจะ เริ่มมาสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะ เป็นไปได้นะ ถามว่าเขาชอบคุณไหมก็ชอบนะ ไพ่ตอนแรกแล้วเขาไม่ได้ชอบแบบ18บวกเลยนะ ไม่ได้ชอบแบบ เสน่หาทางกายอย่างเดียว เขาแบบว่า เป็นความลึกซึ้งทางด้านแบบ emotion ก็คือแบบว่าความรู้สึกนะ ชอบรักอะไรเงี้ย แบบรักจริงๆอ่ะที่แปลว่ารักอ่ะนะ ไม่ใช่ความเสน่หาที่แบบว่าความลุ่มหลงไม่ใช่ความลุ่มหลงนะ คนกองที่หนึ่งเนี่ย คนที่คุณแอบชอบเขารู้สึกยังไงใจตรงกับคุณไหม ก็ตรงนะไพ่มันออกมาว่า two Two of Cup เห็นไหม Two of Cup ก็แสดงว่าเขารักคุณเลย คนที่คุณมาถามถึงนะกองที่หนึ่ง เขาเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนขยัน เป็นคนฉลาด เป็นคนหาเงินเก่ง และเขาชอบความมั่นคงนะคะ ถ้าคุณตอบโจทย์เขาในเรื่องนี้ได้ ก็ไปกันได้นะคะ ไพ่บอก เพราะเขาเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน เป็นคนที่มักจะหาโอกาสในช่องทางการงานการเงินของเขาด้วยตัวของเขาเองด้วยความสามารถของเขาเอง เขาจะเป็นคนที่วิ่งเข้าหาโอกาส เขาไม่ได้รอให้โอกาสวิ่งเข้าหาเขานะ คนคนนี้เป็นลักษณะแบบนั้น โอเค ไพ่ดีนะคะได้สำรับแล้วเขาเป็นคนเด็ดขาดนะ พูดคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงจัง รักก็บอกว่ารัก ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ คนคนนี้เป็นคนเด็ดขาดนะคะ ภายนอกเขาอาจจะดูอ่อนโยนนะคะ ใจดี ดูอบอุ่น ดูอะไร ดูฉลาด ดูอะไร แต่เขาก็เด็ดขาดเหมือนกัน มีลูกเด็ดขาดชัดเจน ออกแนวดุๆหน่อยนะคะ คุณอาจจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คนกองที่หนึ่งดีใจด้วย เขาก็คิดใจตรงกับคุณเหมือนกันนะ คราวนี้มาดูกองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกชายนะคะ กองที่สองมาดูกันว่า คนที่คุณถามถึงแอบชอบเนี่ยเขามีใจตรงกับคุณหรือเปล่านะคะมาดูกัน ไพ่กำลังจะบอกอะไร ไพ่ดวง Wheel of Fortune คุณได้สี่ถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ มันมี Wheel of Fortune แล้วก็หกดาบขึ้นมานะ อุปสรรคของคุณและเขาก็คือระยะทางนะคะ อุปสรรคปัญหาค่อนข้างที่จะมีเยอะ เป็นไปได้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อนะคะ เบื่อ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ขี้เบื่อ หรือมีพลังงานเก่าๆวนเวียนอยู่กับตัวเขาอยู่ตลอดเวลา หรือว่าอาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้ที่มีคนเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขานะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักด้วย แล้วก็มีปัญหาในชีวิตเยอะนะคะ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนไกล Chariot นะคะ เป็นคนทำงานเฉพาะทางนะเฉพาะด้าน นะคะเป็นคนบ้างานด้วยนะคะนอกจากมีภาระมีปัญหาในชีวิตของเขาเองในปัญหาในเรื่องของการงานของเขาอุปสรรคปัญหาในชีวิตแล้วก็ยังจะเป็นคนที่ เดินทางบ่อยเป็นคนที่ ขี้เบื่อง่ายนะคะอยู่ไม่ติดที่ คนคนนี้ที่คุณมาถามถึง แล้วดูซิว่าเขามี ความรู้สึกต่อคุณใจตรงกับคุณหรือเปล่าคนกองที่สอง เขาเป็นคนขี้ลังเลด้วยนะคะไม่กล้าตัดสินใจเท่าไหร่นะคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชัดเจนเอาแน่เอานอนยังไม่ได้หรือเปล่า